ค่ะ ยืดเสร็จแล้วนะคะ ผมเคสเมื่อกี้นี้นะคะ ผมสวยเงางามดีค่ะ ไม่มีเสียเลยนะคะ เอ่อสอบประวัติลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะใช้มะกรูดนะคะ ใส่ผมเป็นประจำ เพราะปกติที่ผมลูกค้าเนี่ยเป็นคนผมแห้งนะคะ แห้งมากๆ แล้วก็แข็งฟูนะคะ ซึ่งจะไม่เหมาะกับการใช้มะกรูดนะคะ พอมายืดตอนนี้มันก็เลยดู เออร์เลอร์เลยใช่ไหมคะ มันจะแห้งไประดับหนึ่ง แต่ว่านิ่มนะคะ ความแห้งก็ยังมีให้เอาทรีทเมนต์ของสมุนไพรออนปรียาไปใช้นะคะ เพื่อจะได้ปรับผมให้นุ่มเงางามหมอบลงนะคะ ถูกใจไหมคะ <laughs> เนี่ยเงาเลยไหมคะเนี่ย ตอนแรกหาความเงาไม่มีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สมุนไพรออนปรียาทรีทเมนต์ของเขาสุดยอดเลยนะคะ ไม่เงามาที่นี่ได้เลยนะคะ เงาได้ดั่งใจเลยค่ะ ผมนิ่มสลวยนะคะ โอเคค่ะ ผ่านนะคะ